ที่ผมจับจุดได้นะพิมพ์ขี้ตานี่เขาจะมี ลักษณะของผิวที่เหมือนมะกรูด นะครับเหมือนผิวมะกรูด ไม่เรียบนะ เพราะพิมพ์ขี้ตานี่ ถ้าเท่าที่ถามนะสมัยก่อนคนยังไม่ค่อยเอามูลดินวัวมาไอ้มูลไอ้ขี้วัวน่ะมาป้ายเยอะ พอป้ายเสร็จก็เอาเข้าดินอ่อนเลยดินอ่อนเสร็จก็เข้าดินแก่แล้วก็เผา นะครับ พอมาตอนหลังเนี่ยเขาได้ เริ่มมีการสร้างพิมพ์นิยมมาจากคุณย่าวันนะครับเพราะเริ่มมีการเราต้องนี่กองละเอียดต้องนู่นนี่นั่นนะ เพราะนั้น ผมใจผมชอบเก็บพิมพ์ขี้ตา จริงใจผมนี่ผมจะเจอพิมพ์ขี้ตาเนื้อมันแต่งหุ่นเทียนสวยๆนะโอ้ยผมซัด กี่หมื่นมันก็เก็บ เรื่องจริง พระรอดพระลือพระคงยุคเดียวกันหรือเปล่าครับ ถ้าผมบอกว่าพระรอดที่เซียนเล่นเนี่ยทุกวันนี้นะครับเซียนเล่นพระที่มาเจอเมื่อปี 2498 ถึง 2506 อันนั้นเป็นพระรอดที่ ไปตรวจอายุจากต่างประเทศแล้วได้แค่700ถึง800 ปีซึ่งมันก็จะไปตรงกับพระ กูโมง นะครับเนื้อหาขยายมาเหมือนพระกูโมงแต่พระที่ผมเก็บเนี่ยจะเป็นพระที่ 2435 ถึง 2551 ซึ่งไปตรวจอายุมาได้ 1,300 กว่าปี ซึ่งจะไปตรงกับเนื้อของพระลือกับพระคงนะครับอันนี้คือข้อมูลของผมนะ ส่วนของใครมีอะไรก็แย้งกันนะ แย้งกันต้องนี่คือเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการสะสมพระเครื่อง ไม่ใช่เป็นการว่าต้องให้เชื่อผมหรือว่าให้เป็นการที่ว่าผมมานั่งไลฟ์สดแล้วก็นำข้อมูลมาจิ๊ดๆนะทุกคนถามมีไหมที่ผมตอบกุ๊กกักกักกุ๊กกักกักมีไหมมีไหมนี่ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยเป็นชั่วโมงมีใครถามผมแล้วผมบอก เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีหรอก คนมีความรู้อยู่ในสมองนี่มันเต็มอยู่ในสมองนี่ถามมาตอบถามมาตอบถ้าเห็นนะถามมาตอบถามมาตอบมีไหมที่ใครถามปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะนู่นนั่นเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไม่มีนอกจากไปเยี่ยว ไปเยี่ยวว่ากินเบียร์เยอะคนรู้จริงถามปั๊บตอบได้ถามปั๊บตอบได้ถามปั๊บตอบได้ข้อมูลเขามีข้อมูลเขาแน่นนะเนื้อพระดินโบราณกลายเป็นหินโอ้ เนื้อพระดินเป็นหินต้องเป็นล้านปีนะครับพันปีนี่ยากแต่ถ้าคล้ายหินหรือสีกับกายภาพคล้ายหินนั้นเป็นไปได้แต่ถ้ากลายเป็นหินนี่ยากนะครับคำว่ากลายเป็นหินคุณต้องเอาไป เข้าเครื่องที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องลักษณะการอัดถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นหินนะ แต่ถ้าไม่เป็นหินนี่มันอัดลงมานี่ เข็มจิ้มนิดนึงแตกนะ พระแตกนะ ถ้าคุณมั่นใจว่าเป็นหินเนี่ยเข้าใจไหมแต่มันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องมือตัวที่มันจิ้มเพชรจิ้มพลอยจิ้มอะไรพวกนี้ พวกนี้ตรวจสอบเบื้องต้นได้เขาจะมีเป็นเส้นวิ่งว่าไอ้ตรงนี้ความแข็งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เขามีตรวจสอบเบื้องต้นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มันตรวจสอบได้หมด แต่อยู่ที่ว่าพวกคุณใช้กันเป็นไหมพวกคุณตั้งใจจะศึกษาหรือพวกคุณตั้งใจจะเรียนรู้หรือต้องการจะนำเทคโนโลยีที่มันทันสมัยเข้ามาใช้ในการสะสมและศึกษาพระเครื่องของพวกคุณไหมเท่านั้นเอง นะ มันไม่ได้อยู่ที่ว่า นู่นนี่นั่นมันคืออะไรนะอยู่ที่เราจะพระนาดูนมีเม็ดแก้วกลมใสคืออะไรครับก็ผมบอกไงพระนาดูนผมยังไม่ได้เจาะลึกเม็ดแก้วกลมใสมันมี2อย่าง เท่าที่ผมเจอนะ คือ1ปะทุข้างในปะทุข้างในคือการปะทุข้างในคือเราต้องมองว่า1คือ เส้นตัวรอบข้างของการปะทุเนี่ยมันต้องเกิดเป็นลักษณะของมีช่องนิดนึงที่เรียกว่าปะทุข้างใน แต่ถ้าเกิดว่าเอาอะไรไปโปะแล้วก็เอาความร้อนเข้าแล้วมันปะทุขึ้นมาเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยข้างๆมันจะแตกเป็นเส้นๆเพราะมันเกิดจากความร้อนเนี่ยถูกไหมมันไม่ได้เกิดจากการเวลาไงพระรอดคุณพระหลุดโชว์รูปได้ไหมครับองค์ดำอ๋อผม เดี๋ยวว่างๆมาลงครับเพราะว่าไอ้เพิ่งปล่อยพี่ก็ไป130,000เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับ แล้วผมจะเอาองค์เทียบที่ทำเทียมมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวผม ต้องคุยกับ ลูกค้าคนหนึ่งผมยังไม่ได้เอาพระคืนให้เขา เพราะว่าพระรอดเขาไปผมส่งไปตรวจที่อังกฤษมาแล้วก็ได้ข้อมูลมาผมก็เลยว่าเอ้ยขอพระรอดสีดำยังไม่ได้คุยว่าจะขอมาเทียบกับสิ่งที่ผมมีเนี่ยมองรูปมองถ่ายรูปมามอง 10x นี่แม่งเหมือนเป๊ะ แต่ผิวมองละเอียดไม่เหมือนนะ ขยายมานี่ชัดเลยนะ ขยายมานี่โอ้แม่เจ้าเลยผมตกใจเลยว่าไอ้เหี้ยนี่ มึงทำพระได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ แต่ขยายมานี่มันไม่ใช่นะแต่ 10x 10x นี่ใช่เลย พระสมเด็จเม็ดผุดแบบยางสีมังคุดสีขาวนม เป็นพระทงทันยุคสมเด็จสีเราต้องให้ผมดูครับเพราะว่าผมถ้ามองสีมังคุดสีขาวนี่มัน ยังไม่ค่อยพบ ถ้าพบส่วนมากจะเป็นลักษณะของ พระกุมากกว่าที่จะมีเป็นเม็ดเป็นอะไรขึ้นเป็นยางเป็นเขาเรียกไข่แมงดาเนาะไข่แมงดามากกว่านะครับ แต่ถ้าไอ้อย่างเงี้ยผมมองไม่ถูกว่าถ้าเป็นเนื้อไม่มีกุแล้วมีไอ้นี่ขึ้นเอ้ยต้องมาดูกัน นะครับแต่ถ้าเป็นพระกุเป็นไปได้มันจะขึ้นเป็นเหมือนไข่แมงดาเป็นเม็ด เนื้อพระรอดเก๊ส่วนมากเขาใช้อะไรผสมครับเพื่อให้ได้เนื้อแข็ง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  ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ เนื้อพระเก่าบดละเอียดเป็นลักษณะเหมือนแบบ สิ่งของโบราณที่มันอยู่ในยุคนั้นๆนะครับ เขาก็จะเอามาเสร็จปั๊บเขาจะมาปั่นละเอียดเลย ปั่นละเอียดเลยปั่นละเอียดเสร็จปั๊บแล้วเขาก็จะเคยเห็นครกบดยาไหม ตำอีกทีนึง ตำให้ละเอียดเลย ตำละเอียดเสร็จปั๊บเอามาผสมนู่นนี่นั่นเสร็จปั๊บเข้าเผา เผาเสร็จมาสลับชื้นมาสลับแห้งมาสลับ30วัตต์มาสลับชื้นฟ็อกซี่ฉีดสลับ30อย่างเงี้ยพวกนี้ใช้เวลามา6เดือน8เดือนในการสร้างพระมาสักองค์หนึ่งปาดคอเซียน เห็นนี่ มอง 10x นี่ไม่รู้ไม่รอดหรอกพระเนื้อว่านปู่97พระเนื้อว่านเข้าไปดูในเพจพระหลุดจำนำนะครับส่วนใหญ่ที่เล่นกันทุกวันนี้มันจะกลายเป็น2505มันจะกลายเป็นพระพินัยกรรมเพราะว่าจะแก่ผงกากยา แต่พระปี97นี่จะเป็นพระที่มีดินผสมกากยาแล้วก็ผสมกับ ว่าน นะครับแล้วจะต้องมีการแห้งตัวที่สำคัญคือข้างหลังต้องเป็นแร่ของแร่กิมเซียว เขาเรียกว่าแร่ทองน้อยต้องมีสีทองเล็กๆไม่ใช่เป็นสีเงินและเป็นสีดำนี่จบ นะครับเพราะว่าผมไปเจอคนที่เขาอยู่ในขั้นตอนการผลิตแล้วเขาให้แร่ตัวนี้มาด้วย ผมเลยเก็บแร่ตัวนี้ไว้ทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็ไปถามอีกคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแร่อะไรนะแร่เพชรหน้าทั่ง แต่ไอคนโบราณไอคนสมัยเรียกอะไรนะแร่กิมเซียวแร่ทองน้อยเนี่ยแต่ไอคนสมัยนี้เขาบอกไปตรวจสอบแล้วเขาเป็นเพชรหน้าทั่งซึ่งเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนพระสมเด็จขอบปิดขอบเปิดขอบมนพิจารณาก่อนเอามาสั่งพันเด็กแนะนำพระสมเด็จนะครับถ้าผมแนะนำก็คือขอบก็คือว่าอย่าให้เรียบ นะครับ อย่าให้เรียบ ขอบมันต้องมีการแตกมีการลานมีการ แทรกตัวของการ ออกของ อากาศที่อยู่ในเนื้อพระ นะครับเพราะเวลาเนื้อพระเนี่ยหน้าหลังมันกดแน่นไงหน้าหลังกดแน่นแต่ตรงไม่แน่นนั่นคือตรงขอบสี่ด้านกดยังไงก็กดไม่แน่น นะครับเวลาปูนเปลี่ยนแปลงหรือปูนเกิดการสลายตัวของ มวลสารที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยเขาจะการ สลายตัวกลายเป็นก๊าซ ปูนก็กลายเป็นก๊าซความร้อนพอร้อนเสร็จปั๊บเขาต้องหาทางออกเขาจะวิ่งออกตรงไหนอะตรงนั้นก็ต้องวิ่งออกตรงที่มันไม่แน่นไง ก็วิ่งออกตามขอบไงก็จะเป็นปริเป็นลานเป็นอะไรเนี่ยเขาเลยบอกว่า เหมือน ดร.หมอบอกสมเด็จมันเสร็จขอบเสร็จขอบก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือที่มา ของคำว่าสมเด็จเสร็จขอบพระรอดที่ จนขึ้นหมัดไฟมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแท้ไหม หมัดไฟต้องดูครับ ก็เหมือนผมบอกไง หมัดไฟมันเกิดจากการให้ความร้อนหรือมันเกิดจาก ความร้อนสะสมที่อยู่ในการอัดตัวของ ทางด้านธรณีวิทยา นะครับ ต้องดูตรงนั้นแต่หมัดไฟนี่แสดงว่าคุณซีเล็กนี่ เป็นขาพระรอดคำว่าหมัดไฟนี่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แต่ถ้าคนรู้คำว่าหมัดไฟแล้วมองหมัดไฟเป็นเนี่ย นั่นคือคนรู้จักพระรอด นะครับ หมัดไฟนี่สำคัญกับอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหาก หมัดไฟน้ำหากนี่สำคัญในการเล่นพระรอด นะครับแต่น้ำหากนี้อาจจะ มาเพราะหมัดไฟจริงแต่ต้องอยู่ที่ระยะการ ขุดค้นพบ3เมตร5เมตรไม่เจอหรอกครับหมัดไฟกับน้ำหาก ก็เหมือนที่พระที่มาเล่นกันเนี่ยที่บอกว่าผมบอกว่า700ปีส่งไปไม่เกินหรอก เพราะมันไม่มีหมัดไฟมีน้ำหากพระสวยกิ๊บเลย นะครับระวังนะครับ ระวังนะครับ ทำไมพระปี 2430 กว่า 2451 ทำไมพระมันมา ไม่สวยพิมพ์ไม่มีไม่สวยอะแต่ขยายมาปุ๊บนี่แม่นปึ๊ดเลย สมเด็จวัดพระแก้วมีจริงไหมครับไม่มีครับสมเด็จวัดพระแก้วไม่มีครับไปหาข้อมูลที่พระหลุดจำนำรวบรวมไว้นะครับ เป็นในเรื่องของ กุหลวงวิจารณ์นะครับ หามาดูและมาชมนะครับว่าคำว่าพลอยแท้กับพลอยสังเคราะห์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีไหนนะครับเพราะวันนี้ตายนี่หมด คือคนที่มันจะมาสร้างเรื่องราวอย่างเงี้ยมันไม่ได้สืบ สาวราวประวัติเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีข้อมูลที่เราจะสืบสาวราวประวัติได้ในการที่จะไปรื้อข้อมูลว่าไอ้นี่จริงนี่แท้นี่เท็จนี่อะไรเป็นยังไงมันไม่มีหลักฐานในการอ้างอิงแต่ณปัจจุบันนี่มันเป็นยุค 4G การเป็นยุค 4G นี่หมายความว่าคุณหาข้อมูลถ้าคุณรู้ข้อมูลคุณหาตรงไหนนู่นนี่นั่นสืบ2ไป1 2 3 4 5คุณก็สืบต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะมีหลักฐานในการมาแสดงโชว์ให้พี่น้องที่คนรักและการสะสมพระได้ดูว่าเฮ้ยไอ้นี่มันพลอยสังเคราะห์มันเกิดมาเมื่อปีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่และตอนนั้นน่ะสมเด็จท่านเสียไปแล้วเพราะฉะนั้นพลอยสังเคราะห์กว่าจะเกิดมาได้เนี่ย มันก็ไม่ทันสมเด็จเพราะฉะนั้น ในเมื่อพลอยสังเคราะห์อะไรต่างๆก็ตามที่มันมาโชว์อยู่ในหน้าพระสมเด็จมันจะทันสมเด็จได้ยังไง ไอ้นี่คือหลักการคิดเบื้องต้นก็เหมือนผมบอกไงยายขำอ่ะมาบอก3ตำลึง3ตำลึงสมัยก่อน1ตำลึงเท่ากับ4บาท3ตำลึงเท่ากับ12บาท150ปีที่แล้วเงิน12บาทมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็นี่เขาเป็นหลักการคิดง่ายๆแต่คนไม่ไปย้อนหาข้อมูลไม่ไปย้อนหาความคิด ไม่ไปย้อนหาข้อมูลไม่ไปย้อนหาสิ่งที่มันเป็นต้นกำเนิดไม่ไปย้อนหาสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ ไม่ไปย้อนหาสิ่งที่เราควรจะย้อนหา ใช่ไหมครับก็มานั่งรอ ใครจะมาเปิดเผยใครจะเอามา นำเสนอ ซึ่งเวลาพระหลวงนำมาเสนอมันก็ของแท้ทั้งนั้นอ่ะของจริงทั้งนั้น นะครับ ส่วนมากคนรุ่นเก่าที่เล่นพระจะเกิดความโลภทำให้มองข้ามความรู้สิ่งอ๋อไม่ใช่หรอกพี่ ยุทธ คนสมัยก่อน เขา ก็เรียนรู้สืบทอดกันมาปากต่อปากบอกต่อกันมาสั่งสอนอบรมต่างๆว่าเขาไม่มีหลักฐานไม่มีเอกสารไม่มีการค้นคว้าไม่มีสิ่งที่จะมานำเสนอหรือสิ่งที่จะยึดได้ว่าไอ้สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะสืบค้นข้อมูลสามารถจะหาข้อมูลสามารถจะนำเสนอข้อมูลที่มันมีหลักฐานความจริงมีการอ้างอิงถูกต้องมีการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆที่เขา confirm ข้อมูลพวกนี้เรานำเสนอบุคคลต่างๆได้ เข้าใจไหม คนรุ่นเก่าไม่ผิดคำว่าไม่รู้เขาไม่ผิดแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แต่คุณมานำเสนอคุณมาขายพระอยู่ทุกวันนี้เหมือนสมาคมเนี่ยไอ้นั่นคุณผิด เข้าใจไหมครับ พระดินเผาตามที่พระหลุดพูดถูกต้องครับลักษณะคล้ายหินแต่ไม่ได้มีความเป็นหินหรือการเห็นถูกต้องครับ ที่เขียนว่าสมเด็จเก๊เก่าแต่โบราณก็ผมบอกไงพี่ธนวิทย์ไปอ่านสิ่งที่ผมวิเคราะห์เรื่องยายขำกับหนังสือตียำบวาย นะครับ ถ้าผมพูดหยาบๆนะ ตียำบวายนี่คุณรู้อยู่ว่าสิ่งข้อมูลที่คุณมานำเสนอมันไม่ใช่แต่คุณเอามาเขียนในหนังสือเพื่อ อะไร เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเอ้ยข้อมูลที่มึงเอาพระมาเสนอในต่างๆ1 2 3 4 5เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มึงเอาหลวงวิจารณ์มาหลวงวิจารณ์ซึ่งเขาตรวจสอบณปัจจุบันนี้แล้วเขาตรวจสอบว่าไม่มีหลวงวิจารณ์ ซึ่งมึงนำเรื่องยายขำมานำเสนอนี่มันไม่มีเรื่องยายขำตรวจสอบกลับไปแล้วว่าไอ้12 บาทสมัยก่อนนี่มันเป็นไปไม่ได้เจ้านายเจ้าฟ้าอะไรเขารับราชการนี่เขาแค่10 บาท8 บาท9 บาทครูสมัยก่อน3 บาท6 บาทผมวิเคราะห์หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เรา มีสมอง เรามี ข้อมูล เรามีการวิเคราะห์ เรามีการตรวจสอบทีนี้คุณยังจะเชื่อเซียนหรือไม่ผมบอกไม่ต้องเชื่อผมและเอาสิ่งที่ผมหาที่ผมวิเคราะห์แต่ละเรื่องเนี่ยที่ผมลงไว้เนี่ยเอาไปย้อนกลับหาข้อมูลมาดูว่ามันตรงกันไหมแค่นั้นเอง ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ใช่ผมพระหลุดจำนำมันเสียหมามานานแล้ว ตั้งแต่ Khun Pean 17นู่นทำไมองค์ครูก็คืนล่ะที่คืนเพราะไม่ใช่พระหลุดเหรอ Khun Pean 15ทุกวันนี้ที่มีราคาไม่ใช่เพราะพระหลุดเหรอเมื่อก่อนมีใครมายุ่งมั่ง15 1ส่วน15 17 1ส่วน1เกตพอพระหลุดมาเจาะประเด็นว่าเอ้ยมึงอะไรกาลาเทคอะไรมึงบ้าเปล่ากาลาเทคเนี่ยเขาไปถามกรมศิลป์กรมศิลป์ใช้มาพศตั้งแต่10ถึง14เขาสั่งซื้อจากญี่ปุ่นนู่นเขาเอามาใช้ในการบูรณะวัตถุโบราณราคามันแพงแล้วคุณบอกว่าปีพศ2507คุณเอากาลาเทคไปผสมปู่ทิมมึงบ้าหรือมึงโง่สมัยก่อนนี่กรมศิลป์สั่งมาได้เจ้าเดียว บริษัทที่เขามาทำนู่นนี่นั่นเขายังไม่กล้าสั่งเลยมันแพง แล้วคุณบอกคุณเอาไปผสมพระแล้วสิ่งที่ตามมาอะไรรู้เปล่า คนที่เขาเอาปูน กาวลาเทคเนี่ย มาตั้งแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานึกฉลาดเขาก็ผลิตตั้งโรงงานกาวลาเทคทำเองแยกส่วนผสม เริ่มตั้งโรงงานปีพศ 2519 มาเริ่มมีการจำหน่ายเยอะกว่า 2521 มันก็ไปตรงกับที่พวกคุณจะทำหนังสือเพื่อที่จะ ลงเรื่องพระแล้วก็มาเอาหนังสือนี่มาขายในงานศพปีที่เผาหลวง ปู่ทิมที่อาจารย์ทิม2526แต่หลวงปู่ทิมอาจารย์ทิมด้วยความว่าท่านเป็นพระเกจิที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านออกหนังสือหอฉันตั้งแต่พศ 2578 นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของเกจิอาจารย์ทำให้ พระองค์ครู ที่ฟองเบียร์เช่าไปเอามาคืน นี่เรื่องจริงชาวบ้านข้อมูลต้องดูชาวบ้านพูดจริงแต่เนื้อพระได้ไหมนะครับ ผมไปหาข้อมูลผมเก็บถ้าผมเก็บในส่วนตัวของผม ซึ่งยังไม่สรุป ถ้าอย่างเบญจะอย่างหล่อโบราณผมสรุปหมดแล้ว แต่อย่างที่ผมทำต่อไปก็คือขุนแผนนี่ใกล้สรุปละขุนแผนใกล้สรุปนะครับขุนแผนใกล้ละไม่นานเกินรอหรอกแต่ดู guideline นะ guideline ที่ผมลงหน้าเฟซนะมันเนื้อ แบบไหนผมหาพระแบบไหนนะครับนั่นคือ guideline พระพิมพ์นางพญาเนื้อวัดระฆังก็เหมือนผมบอกไงสมัยก่อน สมเด็จท่านจะรู้ไหมว่ามีเบญจภาคีท่านรู้ไหมท่านไม่รู้หรอกท่านมารู้ตอนตียมวายเขียนหนังสือเมื่อพ.ศ. 2495 ถึง 97ท่าน เขาถึงกำหนดมาว่าเป็นเบญจภาคีสมเด็จท่านจะรู้ไหม ฮะท่านจะรู้ไหมว่าต้องมาทำไอ้นี่เป็น5อย่างเป็น เบญจะเป็นไปไม่ได้นะครับคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับขุนแผนบ้านเพผมไม่มีข้อมูลนะครับขุนแผนบ้านเพสมัยก่อนน่ะ คนเขาไม่เล่นพระเครื่องขนาดปีพ.ศ. 2515 508 510ที่หลวงปู่ทิมท่านสร้างพระขุนแผนมาเนี่ยพิมพ์ชาวบ้านนะคนรับไปเสร็จรับไปก็ไปวางตามต้นโพวางตามต้นไม้เขาไม่เก็บกันเลยเขาไม่เก็บกันเรื่องจริงเขาจะเก็บแต่ลูกอมลูกอมลูกอมหลวงปู่สมัยก่อนจะเป็นลูกอมแล้วก็ไม้แกะ สาลิกาแกะแล้วก็เป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นเขาเรียกอะไรกามช้างน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีไม่กี่อย่างหรอกที่อาจารย์ทิมท่านสร้างสมัยก่อนเนาะเพราะฉะนั้น สิ่งในการที่เราวิเคราะห์เราต้องดึงต้องมีข้อมูลนะครับต้องหาข้อมูล อย่าไปฟังคนนู้นคนนี้หนึ่งลงพื้นที่หน่อย ลงพื้นที่ก็แกล้งเป็นไปอยู่นู่นนี่นั่นนัก3 วัน 4 วัน 5 วันนั่งเที่ยว ถามคนนู้นคนนี้บอกเป็นนักศึกษาผมมาหางานวิจัยทำปริญญาโทอะไรก็ว่าไป นะครับข้อมูลได้ หนังสือพระเขียนบอกว่ามีแร่เม็ดมะขามในพระเนื้อดินใช่ไหมครับไม่ใช่แร่เม็ดมะขามครับเขาเรียกว่า เป็นแร่เหล็กเฮมาไทต์เฮมาไทต์มี 2-3 อย่างแร่เหล็กเฮมาไทต์นี่จะอาศัยอยู่ในเนื้อดินเช่นเนื้อดินทางภาคเหนือภาคอีสานนี่ก็เยอะนะครับเขาเรียกว่าดิน เคยเห็นดินลูกรังไหมดินลูกรังแหละเขาเรียกดินที่มีแร่เฮมาไทต์ผสมเยอะที่สุด เขาเลยชอบเอามาทำถนนสมัยก่อน เพราะว่ามันมีแร่เหล็กผสมและเวลาบดอัดเสร็จปั๊บเวลาฝนตก น้ำฝนก็จะเอาแร่เหล็กพวกนี้มาบดอัดทำให้มันแน่น เหมือนเราเสริมเหล็กไปในตัว เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าแร่ดอกมะขามนี่มันไม่ใช่ถ้าใครบอกว่าแร่ดอกมะขามนี่คือ ให้ไปขี้เลยนะคนศึกษาพระเนี่ยมันไม่มีแร่ดอกมะขาม คำว่าแร่ดอกมะขามนี่เวลาคุณโดนไฟเผาเนี่ย ในขนาดสัก300-400 องศาเนี่ยไปหมดแล้วน้ำว่านน้ำแร่หมดแล้วมันไม่เหมือนหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวดเขาไม่ได้ผ่านความร้อน นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าแร่ ดอกมะขามนี่มันไม่มี นะครับ พายเงินในพระหล่อ พายเงินในพระหล่อก็เกิดจากสิ่งที่เราเอาเข้าไปผสม นะครับ นำไปผสมกับเนื้อพระน่ะ เอาคุณมีอะไรอ่ะถ้าคุณใส่ทองคำไปทองคำไม่เหลวมันก็กลายเป็นอะไร กลายเป็น พายทองคำนะครับ เอาพายเงินมีอะไรอ่ะ บางคนบอกเขาบอกเป็นเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำพีมันก็จอกดำๆนะ แต่บางคนบอกเฮ้ยสนิมขาวๆ อ๋อมันก็เป็น สังกะสีมันไปเกาะเหล็ก ไปเกาะเหล็ก เหล็กมันจอกแดงๆนิดไอ้นี่ก็ออกขาวๆหน่อยมันน่ากลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรพายเงิน แววๆหน่อยแค่นั้นเอง ต้องเรียนรู้ว่าแต่ละโลหะมันเกิด ลักษณะทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงเวลาเกิดสนิมเกิดการออกไซด์เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแค่นั้นเอง คนแถวบ้านค่ายสมัยก่อนกลัวผียินของพายกุมารก็ยีแล้วเพราะกลัวผีจริงไหมครับไอ้นี้ไม่รู้นะส่วนใหญ่ผมศึกษาด้านกายภาพศึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพศึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่อยู่ในเนื้อพระ นะครับผมไม่ได้ศึกษาหรอกว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้น ผมจะตัดออกเลยผมศึกษาว่าเอ้ยมาจากไหนพระองค์นี้ ได้มายังไงเอามาดูเนื้อพระสิขยายสิตรวจสอบสิตรงกันไหมอายุเนื้อพระกับอายุสิ่งที่คุณเล่าตรงกันไหม เข้าใจไหมผมไม่ได้ไปฟังหรอกโอ้โหนู่นนี่นั่นจริงๆผมไม่ยุ่งเลย เนื้อพระปั๊มหลวงพ่อเดิมสังเกตโอ้พระปั๊มหลวงพ่อเดิมเข้าไปดูใน เพจพระหลุดจำนำได้ครับอันนี้คือหลวงพ่อเดิมที่ได้มาจากคนสร้างนะครับคนสร้างพระปั๊มหลวงพ่อเดิม นะครับเข้าไปดูเลยแล้วถ้าใครบอกองค์นี้ไม่แท้นะ เดี๋ยวมาว่ากัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณเอาพระแท้คุณมานะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่ชี้เลยเพราะพระปั๊มเขาปั๊มบล็อกเดียว นะครับเขาปั๊มแล้วกดต๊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 ดมันจะแตกมั่งอะไรมั่งแต่ไอสิ่งที่มันเป็นลักษณะของร่องในการปั๊มหรือ ของที่มันอยู่ในลักษณะโลหะเนี่ยมันก็คาอยู่